สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มานั่งรถไปนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย เห็นหน้าเห็นตาบ่น้อ ขออนุญาตใส่กล้องเว้าเด้อจ้ามื้อนี้ เพราะว่าแดดแรงเนาะค่ะ แดดค่ะ ก็เป็นช่วงเก่าเหมือนเดิมค่ะ น้องเหมียวจะพยายามตอบคำถามเนาะค่ะเนาะ ที่บางท่านให้โอกาสแวะเวียนมารับชมรับฟังช่องของน้องเหมียวเนาะค่ะ แล้วก็มีคำถาม อ่า มาถามเนาะค่ะว่า อ่า น้องเหมียวว่าซั้นว่า อ่า ขอถามแหน่เป็นหยังคือมักเฮ็ดคลิป อ่า บ่ค่อยจะมีคนอื่น อ่า เป็นส่วนร่วมอยู่ใน อ่า วิดีโออยู่ในคลิปเนาะค่ะ เป็นหยังคือใช้ชีวิตคนเดียว ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบ่ ถ้าเป็นซึมเศร้าต้องพยายามหาเพื่อนเด้อว่าซั้นว่า หรือว่าจั่งใดน้อว่าซั้น ตอบได้บ่ว่าซั้นเนาะค่ะ มื้อนี้น้องเหมียวก็จะมาตอบมาเล่าให้ฟังค่ะ โรคซึมเศร้าน้องเหมียวเคยเป็นค่ะ แต่ว่าได้อาศัยธรรมะเนาะค่ะ ในการขัดเกลาการบำบัดรักษาค่ะ ซึ่งก็เกิดในช่วงที่ อ่า น้องเหมียวได้แยกทางกับอดีตสามีเนาะค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดอย่างต่อเนื่องเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้ชีวิตได้พบเจอกับโรคซึมเศร้าเนาะค่ะ น้องเหมียวหายได้จากการพึ่งธรรมะในแบบใดว่าติจ้า ก็เพราะว่า อ่า ฟังธรรมะแรกแรกค่ะ ต่อไปต่อมาจิตใจก็เกิดการขัดเกลาเนาะค่ะ ก็เลยค้นพบว่า อ๋อ จริงจริงแล้วชีวิตคนเรานี่ บ่ว่าจะผิดหวังในรูปแบบใดเนาะค่ะ สิ่งสำคัญเลยอันดับแรกก็คือบ่แม่นคำว่าสติค่ะ แต่เป็นคำว่าต้องยอมรับค่ะ ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ได้เกิดขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยอมรับกับมัน แล้วการมีสติก็จะตามมาทีหลังเนาะค่ะ ค่ะ ก็กลับเข้าสู่ อ่า โหมดของคำว่าเป็นหยังคือบ่ อ่า เฮ็ดวิดีโอโดยที่มีคนอื่นมีส่วนร่วมนำเนาะค่ะ จริงจริงแล้วน้องเหมียวมองว่า อ่า น้องเหมียวมีเพื่อนค่ะ มีเพื่อนหลากหลาย อยู่ต่างจังหวัดนำแหน่เนาะค่ะ เพื่อนที่สนิทแหน่ บ่ค่อยสนิทแหน่ หรือว่าจะบอกว่าคนรู้จักกัน คนคุย พูดคุยกันได้ ไปมาหาสู่กินข้าวนำกันได้มีค่ะ แต่ว่าส่วนตัวน้องเหมียวเองเคารพเนาะค่ะ <coughs> เคารพในเรื่องความส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าทุกคนเพิ่นอยากจะเข้าร่วมในคลิป ในกล้อง ใน อ่า ความทรงจำที่เราเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังถ้าหลีกเลี่ยง อ่า บุคคลที่สามที่สี่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในวิดีโอได้นี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ แล้วโดยเฉพาะหลายหลายคนบ่ได้คิดเนาะค่ะ อย่างเช่นเราไปข้างนอกไปกินข้าวไปซื้อของไปหยังก็ถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นการ อ่า ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในอีกมุมมองหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เขา ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเอาความผิดเรานี่เขาก็เฮ็ดได้ เพราะว่า อ่า เราบ่ได้ขออนุญาตเขาเนาะค่ะ อ่า ว่าเราจะถ่ายทำวิดีโอขอให้เห็นหน้าเห็นตาเจ้าได้บ่เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้คิดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ บ่แม่นว่าทุกคน บ่แม่นว่าฝรั่งหรือว่าคนไทยทุกคนเห็น โอ้ย คนยกกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปอัดวิดีโอ โอ้ย ฉันแฮปปี เอาฉันใส่นำโลด เป็นไปบ่ได้ค่ะ ยิ่งอยู่เมืองนอกนะคะ จริงๆแล้ววัฒนธรรมของคนอยู่เมืองนอกนี่เขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงนะ เขาบ่มักให้คนมา อ่า ล้ำเส้นหรือว่า อ่า ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นสมมุติว่า อุ๊ย ไปนั่งคาเฟงามงามเก๋ๆสวยๆกำลังนั่งถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโออยู่ เกิดมี อ่า บุคคลสองสามคนมา เผื่อพ่อใหญ่นั่นมากับกิ๊กจั่งซี้แหมค่ะ โอ๊ย อั่นเมียเขาก็สิหาเห็นได้จั่งใดค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโลกโซเชียลคนทุกคนสามารถเห็นกิจกรรมเห็นพฤติกรรมของเราได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า จะอัดคลิปเฮ็ดอิหยังก็ตามค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงบุคคลที่สามที่สี่เนาะค่ะเนาะ หรือแม้กระทั่งว่า อ่า ไปกินข้าวบ้านหมู่บ้านคนสนิทบ้านคนรู้จัก หรือว่าอันได้ไปเป็นแขกรับเชิญในงานปาร์ตีงานสัมมนาของบริษัทหน่วยงานที่เจ้าของเฮ็ดงานนะคะ ก็บ่แม่นว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนอยากจะเข้าเฟรมอยากจะเข้ากล้องนำเนาะค่ะเนาะ ก็คิดแหน่บางเทื่อนี่เขาอาจจะหมั่นไส้เรานะคะ อ่า นี่แหละค่ะคือสาเหตุของตัวน้องเหมียวเองที่บ่ อ่า พยายามที่จะอัดวิดีโอให้บุคคลอื่นเข้าในกล้องนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ยินยอมเนาะค่ะเนาะ ส่วนใหญ่คือเหมียวจะบ่เฮ็ดเลยค่ะ บ่อยากมีปัญหาทีหลังเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่น อ่า ถ้าเป็นคนไทยเราภาษาเดียวกันก็สิเอาไปเว้าเดะบัดนี้ เบื้องหลังก็สิว่า โอ๊ย น้องเหมียวแหม ถ่ายวิดีโอเฮ็ดคลิปน่ะ จั่งใดจั่งเอาข้อยติด อั่น เข้าไปนำ ออกโลกโซเชียลคนเห็นทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมือง อั่น ก็บ่ขออนุญาตก่อนจั่งซี้เนาะค่ะ เขาก็จะเอาเราไปนินทาเว้าพื้นเป็นขี้ปากได้เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น อ่า พฤติกรรมการกระทำบางสิ่งบางอย่างเราก็คิดแหน่จักหน่อยก็ดีเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ อ่า น้องเหมียวเป็นคนมีความ อ่า โลกส่วนตัวสูงค่ะ สูงส่ำใดว่าติ สูงคักอยู่ค่ะ สูงแบบว่าบ่สนใจกับชีวิตผู้ใดค่ะ บ่เอาใจใส่กับไผเลยเนาะค่ะ ให้ว่าอยู่ใน อ่า กรอบในรูปแบบที่เจ้าของวางแผนไว้ก็คือว่า อ่า ฉันจะบ่สนใจเรื่องของคนอื่น เว้าได้นินทาได้ค่ะ มันก็ต้องมีแหน่ล่ะเนาะ คนเราเนาะ เวลาเจอเพื่อนฝูงจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าจะบ่เอาความคิดเห็นไปล้ำเส้นในชีวิตของคนอื่น บ่ไปยุ่ง บ่ไปวุ่นวาย บ่ไปอยากรู้อยากเห็นเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยต้องนั่งกินข้าว ต้องคุยกัน ต้องนินทาผู้นั้นผู้นี้ ก็ต้องมีจักหน่อยค่ะ การนินทาไม่ใช่งานนะคะ ไม่มีรายได้ค่ะ แต่ว่าเป็นการบำบัดสุขภาพทางจิตอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้น้องเหมียวก็มีค่ะ นะคะ เอาเป็นว่าหนึ่งคำตอบค่ะ น้องเหมียวก็ได้ตอบไปแล้วเนาะค่ะ คำตอบก็คือว่า จ้า เคยเป็นจ้าโรคซึมเศร้านั่น แต่ก็หายได้ โดยธรรมะข้อหนึ่งที่บอกว่าเราจะต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้ายอมรับแล้วสติก็สิตามมาเนาะค่ะเนาะ ก็จะรู้ว่าจะแก้ไขชีวิตเจ้าของแบบใด จะเดินทางใดเนาะค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าบ่อยากเอาคนอื่นมาร่วมเฟรม เพราะว่าเคารพสิทธิส่วนบุคคลของทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้า จั่งซี้ล่ะค่ะ การนินทาก็เช่นกัน การนินทาเป็นวิตามินต่อชีวิต แต่ว่าอย่าไปล้ำเส้นชีวิตคนอื่นเป็นพอเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวน้องเหมียวก็ต้องค่อยค่อยขับรถเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิไปหาเลาะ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 นำหมู่นี้ล่ะค่ะ อ่า บ่มีการมีงานทำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าให้เวลากับเจ้าของมาท่องโลกกว้างเนาะค่ะ ขับรถเบิ่งวิวนำข้างทางทุ่งหญ้า ไปฮอดไสมาจั่งใดแล้วเนาะค่ะเนาะ ไร่ชาวสวนชาวนานี่ เพิ่นปลูกผักผลไม้ใหญ่ไปจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเที่ยวนำกันเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า